สวัสดีค่ะ English in My Daily Life มาพร้อมกับอากาศร้อนๆ และเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์และสำนวนเกี่ยวกับสงกรานต์ Festival สงกรานต์ Festival ถ้ายังจำกันได้นะคะคำว่า Festival แปลว่าเทศกาลค่ะ มีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ครูอ้อเคยนำเสนอไปแล้วค่ะ What do people do to celebrate Songkran Festival? What do people do to celebrate Songkran Festival? คำถามนี้นะคะ แปลว่าผู้คนเนี่ยเขาทำอะไรกันเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยวันสงกรานต์เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ครูอ้อจะยกตัวอย่างบางกิจกรรมเท่านั้นค่ะ หนึ่งในกิจกรรมเหล่านั้นคือการทำบุญค่ะ They make merit. They make merit. Make merit แปลว่าทำบุญนะคะ They visit family and friends. They visit family and friends. นอกจากทำบุญแล้วนะคะ คนไทยเนี่ยมักจะนิยมไปเยี่ยมครอบครัวและก็เพื่อนฝูงใช่ไหมล่ะคะ จะพูดถึงสงกรานต์โดยไม่พูดถึงการเล่นน้ำคงเป็นไปไม่ได้ละค่ะ การเล่นน้ำสงกรานต์ในแบบปัจจุบันนะคะ เราจะเรียกว่า water throwing water throwing หรือจะเรียกว่า water fight water fight คำว่า water คือน้ำค่ะ throwing แปลว่าขว้างปานะคะ ส่วนคำว่า fight แปลว่าการต่อสู้ค่ะ ที่เราใช้คำว่า throwing กับ fight เนี่ยนะคะ เพราะว่าลักษณะของการเล่นน้ำในปัจจุบันเนี่ยแตกต่างจากการเล่นน้ำในอดีตค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เมื่อการเล่นน้ำเนี่ยเป็นการเล่นน้ำที่นุ่มนวลกว่านี้ เราจะใช้คำว่า pour water pour water pour นะคะ แปลว่าเทค่ะ แต่อย่างที่ครูอ้อบอกนะคะ ถ้าเราพูดถึงการเล่นน้ำในปัจจุบันเนี่ย เราจะใช้ verb throw throw พูดเป็นประโยคได้แบบนี้นะคะ We throw water at one another. We throw water at one another. One another แปลว่าซึ่งกันและกันค่ะ ประโยคนี้เนี่ยจึงแปลว่าเราเนี่ยสาดน้ำใส่กันค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ Enjoy Songkran Festival พบกันใหม่คลิปหน้าที่ hedlomnews.com สวัสดีค่ะ